สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คนสู่คนครับ มื้อนี้ตู้ลมคนโก้สุริโย บาทาโกแต่ทางเสื้อผ้าเงินสิใช้เพิ่นบ่มีครับ พี่น้องครับ กะช่วงนี้นะครับ ตู้ลมกะต้องทำงานแข่งกับเวลาครับ ภารกิจเนี่ย ภารกิจอันแรกก็คือภารกิจเพื่ออ้ายเพื่อชายนะครับ อ้ายชายหลายคนก็เกษียณอายุราชการ เสาร์อาทิตย์ก็บ่ค่อยว่าง เพราะนั้นนะครับ เวลาที่ว่างก็ต้องออกตั้งแต่บ้านตั้งแต่ดึก มื้อนี้ตู้ลมครับออกบ้านตั้งแต่ดึก ไปดูแลสวนกล้วยนะครับ ไปดูแลไอ้สวนต้นไม้หมากไม้หลายๆ อย่างครับ โอ้ ลมเอ็ดแอบนะครับ กล้วยกะหัก หมากสีดากะโค่นครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องออกไปเบิ่งเขานะครับ มื้อนี้คิดว่าคือสิได้ลำเลียงกล้วย <laughs> ออกมาจากดงครับ คิดว่าทุลักทุเลแน่นอนครับ นะครับ ตี 4 แล้วครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เฮาก็กำลังลำเลียงกล้วยนะครับ ออกจากสวนครับ โอ้ ทุลักทุเลเลยครับ เบิ่งทางหน้าครับพี่น้องครับ โอ้โห นะครับ กว่าสิได้นะครับพี่น้องครับ ยามฝนครับ ยากครับ <laughs> โอ้โห ครับ ครับ ไปครับ นี่แหละครับ เอฟซีครับ การเกษตรนี่ การเฮ็ดเกษตรนี่ยากหน่อยนึงครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ เอฟซีครับ การเกษตรนี่ การเฮ็ดเกษตรนี่ยากหน่อยนึงครับพี่น้องครับ <laughs> แต่ว่าก็มีความสุขอยู่ครับ เฮาเฮ็ดไปของเฮา บ่มีไผบังคับเฮาครับ เฮาอยากเฮ็ด เฮาก็ได้เฮ็ดครับ แบบว่า ไปเฮ็ดอย่างอื่นล่ะ ไปเฮ็ดงานบริษัทบ่ เฮ็ดงานราชการนะครับ เฮาสิมีนายครับ มีนาย มีนายของนายของนายของนายไปเรื่อยๆ ครับ ครับ แต่ว่าเฮ็ดเกษตรกรนี่ เฮ็ดเกษตรนี่ก็เฮาเป็นนายของเฮา อย่างเก่งก็มีนายคนเดียว นายคนเดียวคือไผครับ คือเมียครับ <laughs> นะครับ นายคนเดียวคือเมีย เพราะฉะนั้นนะครับ แม่นไผบ่อยากมีนายหลายคนก็มาเฮ็ดการเกษตรครับ แต่ถ้างานโรงเรียนนะครับ เฮาเป็นครูน้อยนะครับ หัวหน้าครูน้อยก็คือครู ผอ. ผอ. โรงเรียน หัวหน้า ผอ. โรงเรียนก็คือ ผอ. เขต หัวหน้า ผอ. เขตก็เลขา สพฐ. หัวหน้าเลขา สพฐ. นะครับ ปลัดกระทรวง นายกนะครับ ตามลำดับขึ้นไป แต่ว่าถ้าเป็นครูน้อยครับ ถ้าเป็นครูน้อยสิมีนายหลายคนครับพี่น้องครับ <laughs> อันนี้บรรยากาศนะครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับ เลาะต่อวิทย์เลยครับ สิฮอดทางใหญ่แล้วครับ ถ้าผู้ใดอยากมีนายน้อยคนก็ให้เฮียนเก่งๆ แต่อยากมีนายคนเดียวล่ะ มาทำการเกษตรครับพี่น้องครับ การเกษตร จึ๊กกู <laughs> นะครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ครับฮอดถนนใหญ่แล้วครับ ก็ยังเหลืออีกประมาณกิโลกว่าๆ ก็ฮอดเฮือน <laughs> นะครับ พี่น้องครับ อันนี้สบายแล้วครับ สบายแล้วครับ ถ้ายามแล้งนะครับ ก็ทางรถ เอารถใหญ่เข้าไป เอารถยนต์เข้าไปก็ฮอดสวนตู้ลมครับ แต่ยามฝนก็ลำบากหน่อยนึงครับ เพราะว่าในระหว่างสวนตู้ลมก็มีทางอ้าย ทางนาอ้ายนาน้อง สวนอ้ายสวนน้องครับ คั่นอยู่ครับ มาก็เฮาก็เว้ากันบ่ได้ครับ นะครับ อันนี้ก็เฮาสิไปแปลงก็บ่ได้ครับ จะไปถมที่เพิ่นเป็นเรื่องเป็นราวครับ เพราะฉะนั้นก็เอาซาเล้งเข้าไปครับ นี่ซาเล้ง ซาเล้งตู้ลม อ๋อ เลาะเลาะเลาะครับ อันนี้ก็อีกซอยหนึ่งก็ไปเส้นนี้ก็ได้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ มีภารกิจครับ มีภารกิจนะครับ ต้องเดินทางไปนครพนมครับ มื้อนี้นะครับ จากลาพี่จากลาน้อง ไปส่ำนี้ครับพี่น้องครับ พบกันหน้าคลิปใหม่ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตู้ลมในการทำคลิปแบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ